ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามนะอันไหนมีความรู้ก็เอาไปปรับใช้นะครับไม่เข้าใจอะไรถามนะครับอะไรตอบได้ตอบแบบหมดเปลือกไม่มีกั๊กนะครับไม่รู้จะกั๊กไว้เพื่ออะไรนะครับประสบการณ์ที่เราผ่านมานะครับบางทีเราบอกบางทีเราบอกเราเตือนเราอะไรคือเราหวังดีเราผมไม่ได้มาได้อะไรจากคุณหรอกนะครับแต่ก็ไม่อยากอยากให้ชีวิตของพวกคุณ ผิดพลาดให้น้อยที่สุด ผิดพลาดให้น้อยผิดหวังให้น้อยนะครับ อย่างผมเนี่ยมันโดนฟันหลังมา แหวะแล้วนะครับโดนโดนมาทุกรูปแบบนะครับ ก็บางทีก็พยายามถ่ายทอดให้น้องๆเพื่อนๆ ได้รู้นะครับว่าบางทีเดินแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ทำแบบนี้มันจะไปแบบนั้นทำแบบนี้มันจะเรียนรัดเออทำแบบนี้มันถึงฝันไว ทำแบบนี้มันลำบากทำแบบนี้มันขายได้ทำแบบนี้มันขายไม่ได้เราพยายามบอกทุกคนนะครับบอกทุกคนว่าโลกมันชอบแบบอะไร คนรวยทำไมคนก็ทำแล้วเขารวยเขาขายแล้วเขารวยนะครับเราคงคง ทำขายของให้แบบคนรวยเขาเขาเขารวยนะครับแต่ไม่ใช่ ทำในสิ่งที่ขายไม่ได้อะ ผมก็อยากให้ทุกคนมีอาชีพมีรายได้เลี้ยงครอบครัวทุกคนมีภาระมีผ่อนบ้านผ่อนรถส่งลูกเรียนนะครับค่าน้ำค่าไฟนะครับทุกคนมีรายจ่ายประจำตัวนะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับ มีเงินเลี้ยงลูกส่งลูกเรียนเหนื่อยไหมตื่นเช้ามาเนี่ยลูกยืนแบมือขอเงินเนี่ยวันไหนมีเงินให้ลูกไปโรงเรียนมันก็ดีวันไหนไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนเนี่ยเราแม่งยืนน้ำตาร่วงเราเป็นเสาหลักของครอบครัวถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องขยันให้ถูกที่นะครับหาช่องทางนะครับมีงานประจำทำแล้วนะครับหาอาชีพเสริมคือไก่ชนไปทำต่อนะครับนั่นก็คือไก่ชนนะครับไก่ชนเนี่ย มันเป็นอาชีพที่เขาบอกอาชีพมหัศจรรย์นี้เรื่องจริงนะครับ ในประเทศไทยนั้นชั่วโมงนี้ยังไม่รู้เลยอาชีพไหนจะสู้ สู้และดีเท่าไก่ชนไก่ชนเนี่ย มันมีการเขาเรียกนะ มีเดิมพันมีนู่นมีนี่มีการ ประลองกันนะครับพูดให้ดีเดี๋ยวพูดไม่ดีเดี๋ยวโดนนะครับมันมีการประลองนะครับมันมีการประลองนะครับสายพันธุ์มันมันใช้ใช้กันเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยชมรมใช้กันเท่าไหร่เสียเท่าไหร่เสาร์อาทิตย์เนี่ยสนามมาตรฐาน เสียหายเท่าไหร่ต้องซื้อกันตลอดนะครับ เดี๋ยวว่างอะไรนะ เดี๋ยวว่างแวะเอายาไปดีจริงครับลูกพี่ได้ยา ถามตุนเลยจะเอาอะไรเปล่าจะได้วิ่งทีเดียว ผมกำลังทำคอกผสมก็เป็นกำลังใจทุกคนนะนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเริ่มแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนที่ผิดหวังคนที่ผิดหวังก็มีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับชอบในสิ่งที่คนซื้อไม่ชอบ เข้าใจป่ะ นะครับทำในสิ่งที่ เข็นกระแสอะไรมากูก็ โดดไปโดดมาโดดมาโดดทำอันนี้ยังไม่สำเร็จเลย อันนี้ทำอันนี้อยู่กำลังจะเริ่มเป็นเป็นรูปเป็นร่างกระแสนั้นมาดีโดดอีกแล้วโดดโดดไปโดดมาเขาเรียกว่าไม่มี ไม่มีจุดยืน พอเราไม่มีจุดยืนเนี่ยมันก็เหมือนเรือเรือเนี่ยที่มันโคลงเคงอ่ะ นะครับ ผมเนี่ยไม่ได้สนเลยว่า อะไรจะมาแรงอะไรจะมาแรงนี่ผมนี่นั่งเป็นเทียนเลย นะครับผมนั่งแบบผมไม่ไม่ได้สนใจผมไม่ได้สนใจ อะไรผมมีจุดยืนของผมนะครับตั้งใจทำของผมให้ดีที่สุด นะครับผมจะไม่ค่อยสนอะไรนะครับอะไรดีเราน้อมรับ ถ้ามีโอกาสก็เอามาพัฒนาแต่ถ้าสไตล์เชิงเพลงชนมันใกล้เคียงเราเราก็เอามาพัฒนานะครับ อะไรที่มันใกล้เคียงเรานะครับเราก็นำมาพัฒนา นะครับ แต่ไหนสไตล์ไม่เหมือนไม่เหมือนที่เราไม่ชอบเราก็ยังไม่ทำ เพราะถ้าเราทำออกมาแล้วเนี่ยเรายังไม่ชอบอ่ะแล้วคนซื้อก็จะชอบเหรอ จริงอ่ะ จุดยืนเราต้องมีนะครับจุดยืนเราต้องมีจุดยืนของมีสุวรรณเนี่ยหนึ่งทำไก่ให้มันฉลาดหาช่องตีเก่งๆมีเหลี่ยมมีแข้งนะครับคือเราทำเราทำของเราแบบนี้เราชอบแบบนี้ถ้าซุ้มไหนฟาร์มไหนเขามีไก่สไตล์แบบเราถ้าวันไหนไก่เราตันนะครับเราอยากได้สายพันธุ์ดีๆเราก็แบ่งปันเข้ามาเอามาทำนะครับนี่คือ พัฒนานะครับแต่ไม่ใช่กำลังทำกูอยู่แม่งกำลังจะเริ่มดี อาทิตย์นี้กระแสนี่มากูโดดไปทำของใหม่ของเก่าปล่อยทิ้ง อันนี้เขาเรียกว่า ไม่มีจุดยืนสำเร็จยาก นะครับค่ายมีสุวรรณมาล่อของแท้ครับ ก็มีเก่งกว่าผมก็มีหลายฟาร์มนะครับไม่ได้มีแค่มีสุวรรณนะครับก็ดูติดตามดูสำคัญเลยผลงานนะครับ